สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Waranya Wuttivittayangkul ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามเลขที่สามสิบเก้าค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสัง ณ เมืองยศวิมลนคร อันมีท้าวยศวิมลเป็นเจ้าเมือง พระมเหสีจันเทวีได้คลอดลูกออกมาเป็นหอยสัง จึงถูกพระนางจันทามเหสีรองใส่ร้ายว่าเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง จนถูกขับออกมาจากเมืองไปอยู่กระท่อมตายายที่ชายป่า จนกระทั่งพระสังที่ซ่อนอยู่ในหอยได้ออกมาพบแม่ สร้างความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งแก่พระนางจันเทวี ข่าวล่วงรู้ไปถึงพระนางจันทา จึงได้ส่งคนมาจับพระสังไปถ่วงน้ำ แต่ท้าวภุชงค์พญานาคราชได้ช่วยชีวิตเอาไว้ และส่งให้ไปอยู่กับพระนางพันธุรัตน์ พระสังรู้ว่าพระนางพันธุรัตน์เป็นยักษ์ จึงขโมยลูกเงาะ ไม้เท้า เกือกแก้ว เหาะหนีขึ้นไปอยู่บนเขา พระนางพันธุรัตน์ตามมาทัน แต่ไม่สามารถขึ้นไปหาพระสังได้ จึงได้มอบมนต์มหาจินดา เรียกเนื้อเรียกปลาให้ ก่อนที่จะอกแตกและสิ้นใจตายที่เชิงเขา พระสังเหาะมาจนถึงเมืองสามน ท้าวสามนและนางมณฑากำลังจัดพิธีเลือกคู่ให้ธิดาทั้งเจ็ด แต่รจนาพระธิดาองค์สุดท้องไม่ยอมเลือกใครเป็นคู่ พระสามนจึงให้คนไปตามเจ้าเงาะมาให้เลือก รจนาเห็นรูปทองที่ซ่อนอยู่ในรูปเงาะ จึงเสี่ยงมาลัยไปให้ สร้างความพิโรธให้ท้าวสามนเป็นอย่างมาก จนถึงกับขับไล่รจนาให้ไปอยู่กระท่อมปลายงากับเจ้าเงาะ ท้าวสามนหาทางแกล้งเจ้าเงาะ โดยการให้ไปหาเนื้อหาปลาแข่งกับเขยทั้งหก เจ้าเงาะให้มนต์ที่พระนางพันธุรัตน์ให้ไว้เรียกเนื้อ เรียกปลามารวมกัน ทำให้หกเขยหาปลาไม่ได้ จึงต้องยอมตัดปลายหูและปลายจมูกแลกเนื้อและปลา ท้าวสามนพิโรธมากจนถึงกับจะประหารเจ้าเงาะ ร้อนถึงพระอินทร์ต้องหาทางช่วยโดยการลงมาท้าตีคลีชิงเมืองกับท้าวสามน ท้าวสามนส่งหกเขยไปสู้ แต่ก็สู้ไม่ได้ จึงต้องยอมให้เจ้าเงาะไปสู้แทน เจ้าเงาะถอดรูปเป็นพระสังและสู้กับพระอินทร์จนชนะ ท้าวสามนจึงยอมรับพระสังกลับเข้าเมืองและจัดพิธีอภิเษกสมรสให้ พระอินทร์ได้ไปเข้าฝันท้าวยศวิมลเพื่อบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ท้าวยศวิมลจึงออกตามหาพระนางจันเทวีจนพบ และได้เดินทางไปเมืองสามนนครเพื่อพบพระสัง โดยพระนางจันเทวีได้ปลอมเป็นแม่ครัวในวัง และได้แกะสลักฟักเรื่องราวทั้งหมดบนชิ้นฟัก ให้พระสังเสวย ทำให้พระสังรู้ว่าแม่ครัวคนนั้นคือแม่ของตน พระสังและรจนาจึงได้เสด็จตามท้าวยศวิมลและพระนางจันเทวีกลับไปครองเมืองยศวิมลสืบสืบไป ขอบคุณค่ะ